ดูให้จำแล้วนำไปใช้ โอ้โห ทุกคนคำนี้เนาะ คือเขมรบอยออกมาพูดนะครับ คือไทยจัดกีฬาซีเกมนะครับทุกคน อ่า เขาเอาไปเปรียบเทียบกับกีฬาบ้านเขานะครับทุกคนคือวิ่งมาราธอนนะครับเนาะ ขนาดเขาจัดเล็กๆนะครับ มีคนเข้าร่วมตั้ง สองหมื่น นะครับเนาะ เขาออกมาพูด หรือจะเรียกได้ว่าออกมาสอนคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเนาะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับทุกคน คือมีฝรั่งมีต่างชาติเข้าร่วมนะครับเนาะ อ่า เขมรเยอะเขาบอกนะครับ อืม แต่คนไทยจัดแบบเงียบกริบนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวยังไงเราไปดูคลิปด้วยกันครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวกูพามึงมาดูนะ งานกีฬาแบบเบาๆเลย เขาจัดกันยังไง มาดูมาดูมืออาชีพเขาจัดกันยังไงฮะอือหือเนี่ยจัดวิ่งเบาๆนะ ครึ่งมาราธอน สองหมื่นคนดู วิ่งกันไปที่นครวัดนู่นน่ะฮะมึงดูเขาจัดเขาจัดยังไงนะ ตัวอย่างดีๆนะมีให้ดูนะเหมือนที่กูบอกกับมึงมึงไม่ต้องอายหรอก สภาพประเทศมึงตอนเนี้ย มันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้ว มันเละขนาดไหนอะพวกมึงไม่รู้หรือยังไงฮะเออ เหมือนที่กูบอกก็แหละ ทีแรกมันคิดว่าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยพวกมึงเนี่ยต้องมามาศึกษาดูงานนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะกูว่านะ ตอนนี้ก็มาศึกษาดูงานได้แล้วอ่ะเนี่ยเขาจัดวิ่งไอ้เครื่องมาราธอนนะที่นครวัดแล้วก็มีในนั้นก็มีต่างชาติพวกฝรั่งพวกอะไรเนี่ยเขาก็มาเข้ารวมมานะก็ประมาณสองหมื่นคนนะเยอะกว่าซีเกมของมึงอีกอ่ะนะมึงไปเปิดกันยังไงฮะมาดูนะไม่ได้หวงหรอกดูให้จำแล้วก็นำเอาไปใช้นะจะได้ไม่ต้องอายต่างชาติเขาเออประเทศใหญ่โตนะประเทศที่แบบอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศคนรวยนะประเทศเศรษฐีอ่ะมึงมาดูประเทศจนๆอย่างประเทศกูเนี่ยเขาทำกันยังไงนะเดี๋ยวกูจะเอาไอ้ภาพตอนที่เปิดแล้วก็ปิด
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ คือเขาออกมาพูดนะครับเนาะ ขนาดว่าเขาจัดงานเล็กๆนะครับเนาะ บอกว่าคนเยอะนะครับเนาะ กว่าซีเกมที่ประเทศไทยจัด โอ้โหทุกคน และก็มีต่างชาติมีฝรั่งเข้าร่วมนะครับ เยอะมาก เขายังบอกว่านะครับทุกคน คือ ตอนที่เขมรจัดซีเกมนะครับเนาะเขาจะขึ้นภาพให้ดูแล้วรอดูกันนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เขาบอกว่าให้คนไทยไปดูงานที่เขมรได้แล้วไม่ต้องรอห้าปีสิบปีโอ้โหทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเนาะอ่าคือเท่าที่ผมดูนะครับเนาะเขาพยายามที่จะปั่นนะครับเนาะปั่นคนไทยนะครับปั่นกระแสทุกคนอ่าผมดูก็ประมาณนี้นะความเข้าใจของผมนะครับเนาะอ่าพยายามปั่นให้แบบอ่ามีเรื่องอ่ามีกระแสนู่นนี่นั่นนะครับเนาะอ่าไม่ให้สงบนะครับเนาะอืมทุกคนพยายามแบบหาเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับเนาะเท่าที่ผมดูคลิปนะก็แบบปะทะกันไปปะทะกันมาประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะคือเขาออกมาพูดหรือว่าจะใช้แบบคำว่าสอนนะครับอืมใช้คำว่าสอนก็ว่าได้นะครับเนาะอ่าที่คุณบอยเนี่ยคุณบอยเขมรเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับทุกคนเนาะซึ่งอ่ายูทูบเบอร์หลายท่านก็ทำคลิปเกี่ยวกับเขาเยอะมากนะทุกคนเนาะอ่ากับคุณบอยนะครับเนาะใครใครก็รู้นะครับเนาะว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับเนาะอืมทุกคนคือเขายังบอกอีกว่านะครับเนาะอืมให้คนไทยไปดูงานที่บ้านเขานะครับอืมไม่ต้องรอห้าปีสิบปีนะครับทุกคนโอ้โหไม่ต้องอ่ารอขนาดนั้นนะครับเนาะอ่าคือไปดูตอนนี้ได้เลยนะครับเนาะเขายังบอกว่าประเทศไทยอ่าเดะนะครับเนาะไม่เป็นระบบอะไรทุกอย่างนะครับทุกคนอ่าทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดออกมานะครับเนาะอืมเขาบอกว่าดูให้จำแล้วนำไปใช้นะทุกคนเนาะอ่าคือไม่รู้ว่าเขมรดูไทยแล้วไปใช้หรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าไทยต้องดูเขมรแล้วเอาแบบอย่างของเขมรมาใช้หรือเปล่านะครับทุกคนที่แน่ๆนะครับเนาะที่ผ่านมานะครับทุกคนก็น่าจะมีแต่เขมรนะครับเนาะที่มาดูที่มาทำอยู่ประเทศไทยและก็ไปใช้ที่บ้านนะครับอืมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนเนาะแต่ถ้าจะให้ไทยไปดูที่เขมรแล้วมาทำตามเอามาทำแบบอย่างก็น่าจะยากนะผมว่าหรือว่าจะไม่มีเลยก็ก็เป็นได้นะครับทุกคนอืมก็ประมาณนี้นะครับเนาะเอออันนี้คือสิ่งที่คุณบอยเขมรออกมาพูดนะครับเนาะว่าการจัดงานกีฬานะครับทุกคนขนาดเขาจัดเด็กๆนะครับอืมเงินก็เป็นเงินเขมรนะครับทุกคนเงินกัมพูชานะครับเนาะอ่าไม่ใช่เงินจีนไม่ใช่เงินไทยเขาบอก มีคนต่างชาติเข้าร่วมเยอะนะครับ โอ้โห ทุกคน เขาบอกว่าไทยจัดกีฬาแบบเงียบมากนะทุกคนเนาะ อืม คือไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เขาพูดนะครับผม ก็คือ ใครจะไปดูเขมรนะครับทุกคน อืม ใครจะไปเอาเขมรมาเป็นแบบอย่างนะครับเนาะ ขนาดผมคนลาวนะครับเนาะ ถ้าจะเลือกผมเลือกไทยนะครับ อืม ถ้าจะเลือกนะครับเนาะ อืม ไม่เลือกอยู่แล้วเขมรนะครับทุกคน อ่า อันนี้ความจริงนะครับ ไม่ได้อวยนะครับผมเนาะ เพราะว่ายังไง ปัจจุบันนี้ผมก็อาศัยแผ่นดินไทยทำมาหากินนะครับ ผมก็อยู่ประเทศไทย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะครับ ไม่ได้สร้างปัญหาให้คนไทย ผมก็อยู่ในฐานะที่มาทำงานของผมนะครับ คนไทยเขาก็ใจดีนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับทุกคน อืม ถ้าเราอยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อยู่เป็นนะครับเนาะ เออ ถ้าเราอยู่แบบไม่ได้สร้างปัญหานะครับเนาะ อืม บางทีเราก็สร้างประโยชน์ให้เขานะครับ อืม คือเรามาทำงานนะครับ เราต้องการเงินจากเขานะครับ เขาก็ต้องการแรงงานจากเรานะครับเนาะ ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันนะครับเนาะ ไม่ได้แบบ เอ่อ จะมาปั่นป่วนกันนู่นนี่นั่นนะครับ อืม ไม่ได้สร้างปัญหาให้กันและกันนะครับ มันก็อยู่ได้นะครับเนาะ แต่คนที่ชอบสร้างแต่ปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ยากนะครับ ไม่ว่าแต่มาทำงานในประเทศไทยนะ อ่า อยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะทุกคน อืม คือถ้าสร้างปัญหาคนเขาไม่ชอบนะครับเนาะ อืม คนเขาไม่ชอบ เขาไม่อยากรับนะครับ อืม คือเขมรเนี่ยนะครับ เขาประกาศแล้วนะครับ เขาไม่ต่อ ไม่อนุมัติ ใบอนุญาตทำงานแล้วนะครับ อืม ทุกคนก็ต้องกลับบ้านนะครับเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่รับทำอยู่แล้วนะครับเนาะ อืม คือแรงงานถ้าทำก็ต้องเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับเนาะ อ่า ถ้าโดนจับไม่คุ้มนะครับทุกคน อืม โดนจับคือนอนในคุกบอกเลยนะครับเนาะ อ่า เขาส่งกลับบ้านอยู่นะครับ แต่กลัวเขาจะส่งนะครับ อืม มันต้องไปตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับทุกคน เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ถ้าเป็นแรงงานผิดกฎหมายนะครับเนาะ อืม อย่างเช่นแรงงานเขมรเนี่ย ถ้าแบบเขาไม่ต่อใบอนุญาตนะครับ มันก็คือแรงงานผิดกฎหมายนะครับ ถึงจะอยู่ก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะครับทุกคน อ่า ก็ประมาณนี้สรุปเลยคือบอยเขมร อืม ทุกคนออกมาสอนคนไทยเลยก็บาล่านะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ